iPhone สิบห้า ตอนเปิดตัวเริ่มต้นด้วยราคา สามหมื่น กว่า พอ iPhone 16 มากลับเปิดตัวราคาถูกลงเฉย ลดไปตั้งหลายพัน แล้วแบบนี้ iPhone 17 ที่กำลังจะเปิดตัว จะราคาเพิ่มขึ้นไหมนะ หรือว่าจะคุ้มกว่าปีที่ผ่านมา ไปดูราคาคาดการณ์กันค่ะ เรามาดูราคาตอนเปิดตัวของ iPhone สิบห้า และ iPhone 16 กันดีกว่าค่ะ รุ่นธรรมดาของ iPhone สิบห้า เปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ iPhone 16 กลับเปิดตัวด้วยราคาที่ถูกลง เหลือเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น Pro ก็ถูกลงเหมือนกันนะคะ จาก สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีแค่รุ่น Pro Max ที่ราคาเท่าเดิมคือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รวมๆแล้วรุ่นใหม่เปิดตัวถูกลงแทบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วถ้า iPhone 16 ยังถูกลงได้ขนาดนี้ iPhone 17 ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ เก้า กันยายนนี้จะถูกหรือจะแพง เราไปดูราคาคาดการณ์กันต่อเลยค่ะ รุ่นธรรมดาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
สามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Air จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ส่วนรุ่น Pro คาดว่าจะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รุ่น Pro Max หนึ่งเทราไบต์ตัวท็อปสุด อาจจะมีแตะถึง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ แต่ราคาจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันเดือนกันยายนนี้ แล้วเพื่อนๆคิดว่ารุ่นไหนคุ้มที่สุดคะ ถ้าคุณใช้ iPhone กดติดตามเราไว้